เคยไปอยู่ระเบียบวาทศิลป์เป็นวันๆเลยนะ
อุ๊ย
ตอนปีอิงฟ้ากว่าจะอินน่ะ
พี่ปั้นหน้าห้ามเหรอคะ
ไม่ใช่ก็คือต้องอินแล้วถึงจะมาทำปีอิงฟ้าว่าเป็นปีหมอลำ
เรียนเชียงใหม่ได้นะคะ
ไม่ก็คือเราต้องไปอยู่ในบ้านเขาแล้วเราเห็นนักร้องเห็น โรงเรือนที่เขาให้แดนเซอร์ให้คนทุกอย่างที่เป็นองค์ประกอบนอนอะไรเงี้ยเราก็ไปอยู่กับเขาไปกินข้าวไปกินอะไรเงี้ยเราถึงจะเริ่มอินถึงชอบ สนุกดีนะหมอลำอ่ะ จริงๆสนุกมากนะฮะพูดเถอะเผื่อใครอยากรู้อะไรมากกว่านักร้องอ่ะ
ต้องฝากเพลงด้วยค่ะบอสค่ะได้ค่ะ
เพลงที่ดังที่สุดในชีวิตคือเพลง
ที่ของหนูใช่ไหมคะที่ดังที่สุดที่เขียนมาก็ผู้สาวขาเลาะค่ะ
โหอิงฟ้าชอบไปร้องประจำเลย
ใช่
นะฮะผู้สาวขาเลาะชอบหลายเพลงมาก ร้องเพลงแวบๆได้ไหม
ได้ค่ะ
ร้องฟังต่อ
หรือเราเปิดคอนเสิร์ตเลยดีไหมคะ
ได้ค่ะ
อ้าว แวบๆหน่อยสินึกถึงใครรู้ไหมนึกถึงอิงฟ้าเพราะวันนี้ต้องบอกก่อนนะพอดีพี่ฟ้ามีงาน แล้วก็ไม่สามารถจะเลี่ยงมาได้เร็ว นะฮะเพราะนางยังเกยตื้นอยู่
อ๋อ
ยังไม่ลง <laughs> ยังทำอยู่เพราะฉะนั้นก็เลยคุยกันแค่นี้ก่อนแต่พี่ฟ้าคุยเมื่อไหร่ก็คุยได้
ค่ะ ได้
โอเคอ่ะไหนแวบๆจำเนื้อได้ไหมจำไม่ได้
แวบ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  จำเนื้อ จำไม่ค่อยได้ค่ะแต่ว่าถ้าอ่านคาราโอเกะได้หมดเลยค่ะ
เพลงนี้เป็นเพลงที่พี่ฟ้าใช้ประกวดตอนมิสแกรนด์
ได้ดูอยู่ค่ะ
แล้วก็หนึ่งในเพลงที่ชนะ
อืม
อ่ะมา ปีอิงฟ้าก็มีไฮดี้โอ้โหช่วงนั้นเสิร์ฟตายมาริมา
ใช่ อืม
ขนาดเจไม่ค่อยรู้เรื่องเจเสิร์ฟแล้วหูตาเสิร์ฟ <laughs> นะตอนนี้ไปเสิร์ฟจริงๆแล้วเสิร์ฟบนอิมิเรต เสิร์ฟดูเลยทีน่าเหมือนพวกนี้เลย <coughs> ทีน่ามาจากกาฬสินธุ์ใช่ไหมฮะ ทีน่าอาการเดียวกันเลยสวยมั่นเด็กนอกจบ ซีแอตเทิลตุ๊ดตุ๊ดตัดตุ๊ดตัดโอ้ย จับพลัดจับผลูบ้าบ้าบอๆก็อดทนเสิร์ฟ แต่ตอนแรกเธอก็เสิร์ฟด้วยเงินเธอก่อนหลังๆเธอก็มีเหยื่อเข้ามา แล้วก็ในที่สุดเนี่ย ก็สนุกพอสนุกปั๊บเหมือนคนบ้าบ้าบอๆเพี้ยนมากเลยผีเข้าคนชอบ มันก็เลยไปเรื่อยไปเปื่อย ปัจจุบันเธอก็ไปเสิร์ฟเหมือนกัน เสิร์ฟอยู่อิมิเรต ที่อิมิเรตได้รับแต่ของพวกเราไปของเรานะฮะจะมีแอร์นะครับ อะไรนะไทยเวียดเจ็ตไปเถอะเจอเกือบทุกลำอะนะแอร์เอเชียก็เจอกับทุกลำอะนะฮะการบินไทยก็มีแต่ที่เยอะก็คือพวกสายการบินแขก จะเยอะมากกาตาร์กับอิมิเรตได้เยอะมาก นะอันเนี้ยเขาก็เสิร์ฟทีน่าหนูดีมาริมาไฮดี้นะชาลอตนะ อิงฟ้าไม่ต้องอ่ะเสิร์ฟตัวแม่เลย เนี่ยที่พูดมาทั้งหมด6คนน่ะ top 10 ของเราเสิร์ฟแหลกแหกโค้งหมด ไม่มีใครถอย เสิร์ฟจนแบบโอ้โห ได้เงินเยอะมาก นะ ได้เงินได้อะไรวันกงวันเกิดขนาดตัวเล็กตัวน้อยก็ได้กันเป็นล้านน่ะ จริง เขาต้องเสิร์ฟอ่ะ เสิร์ฟกันเป็นรถอะไรอย่างเงี้ยรถยนต์คันหนึ่งเป็นเรื่องปกติ
โอ้โห
ใช่ใช่ใช่รถยนต์นี้ไม่ได้มีพวกนี้ไม่ใช่ได้ คือรถอะเยอะมีคนอยากให้แต่ว่าเราอะระงับไม่ให้ เพราะว่ามันรู้สึกมันเยอะไม่มันเยอะหรอกเขาให้เงินเยอะกว่านี้เยอะ แต่เราไม่อยากให้โชว์แบรนด์ ให้รถยี่ห้ออะไรแล้วเดี๋ยวติด งั้นเนี่ย6 คนนี้นะโอเคเอาไป
อิงฟ้าเข้ามารับชมด้วยนะฮะ สวัสดีพี่อิงฟ้า มีอะไรจะ
คุณอิงฟ้ามากินข้าวไหม
อิงฟ้าคุณอยู่ไหนคุณพิมพ์มาหน่อยเร็ว
อย่างนี้เลย
พี่ฟ้าดูเหรอคะ
ใช่ใช่ใช่เนี่ยเข้ามาละ
อิ่มมาก ขอบคุณนะ คนเขานึกถึงพี่ฟ้าเขานึกถึงทำขวัญนาค
อ่า
ซึ่งเขาทำขวัญนาคได้เป็นความสามารถพิเศษ
อืม
ที่เขาจะนั่งพับเพียบ3 ชั่วโมง ต่อเนื่องแล้วก็สามารถร้องไปเรื่อยไปเปื่อยทำขวัญนาคจนมันนาคร้องผมร้องไห้
อืม
นะถ้าไม่ร้องงานนั้นก็
เอาไม่ได้
คนทำก็จะร้องเพราะว่าตังค์ฉันล่ะเมื่อไหร่จะจบสักที
อ๋อ อ๋อ อ๋อ
เพราะฉะนั้นเนี่ยคนก็จะจำแต่ถามว่าพอมาถึงทุกวันนี้พอแตกยอดทำอะไรก็ได้
ค่ะ อืม
แต่คนพูดถึง impression ไว้เราต้องมีอ่ะ ยังมันต้องมีอย่างพี่อิงฟ้าปีหนึ่งปีที่ผ่านมาปิดบัญชีไปดูได้ในตลาดครับน้องทำได้100 กว่าล้านตุ๊กคนเดียวไม่ได้เป็นปัญหากี่ปีแล้ว2 ปี ตอนนี้ก็คือสุขสบายถามว่า มันก็ตอบโจทย์ชัดเจนเพราะว่าพี่ฟ้ามาที่นี่ พี่ฟ้าก็ต้องการเงิน นะแต่องค์ประกอบกว่าจะได้เงินมันก็คือการ cooperate ซึ่งกันและกันในการทำงานร่วมกัน ต้องมีหลังบ้านที่ดีต้องมีแผนกขายที่ดีต้องมีคนดูแลที่ดีต้องมีคนรับงานที่ดีต้องมีคนสกรีนงานที่ถูกต้องต้องมีคนไปสู้รบปรบมือแทนศิลปินไม่ใช่ศิลปินไปตบตีกับชาวบ้าน ความพึงไม่พึงพอใจแสดงออกไม่ได้แต่เดี๋ยวหลังบ้านไปจัดการให้คนนี้จ่ายเช็คช้าอ๋อเดี๋ยวหลังบ้านจัดการให้มันไม่เกี่ยวมันต้องดูแล้วรู้สึกไปไงนี่คือการ cooperate เพราะฉะนั้นเราต้องการเงิน นะฮะแต่กว่าจะได้เงินมันต้องมีอะไรมีชื่อเสียง นะฮะมีเส้นเรื่อง แล้วก็มีพื้นที่สุดท้ายมีโอกาส พอมีโอกาสปั๊บมันจะได้เงิน นะก็หวังว่าทุกคนคงจะได้โอกาส จากทุกคนที่ชมอยู่ตอนนี้